พบกับเราอีกแล้วนะครับ ในช่างขี้คุยผมสิโรจน์และอาจารย์เก่งช่างไม้อินดี้เหมือนเดิมหน้าเดิมนะครับ อ่ะโอ้โห ของเล่นมาอีกแล้วอาจารย์
ครับ หน้าตาแปลก
มาอีกแล้ว หน้าตาแปลก
ๆ เครื่องมือที่ช่างอาชีพส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยได้เห็น แล้วก็ช่างช่างอาชีพจะไม่ค่อยใช้กัน
ๆอืม
นะครับแต่ว่าช่าง ดี ไอ วาย ก็จะถามมาเยอะว่าน่าใช้ไหมฝรั่งใช้กันเยอะ
ทำยังไงเออฝรั่งอ่ะใช้กันเยอะในคลิปต่างประเทศนะ
ฝรั่งใช้กันเยอะแต่ทำไมช่างอาชีพไม่เห็นใช้กันเลย
ถูกถูก
ใช่ไหม
ทำไมครับอาจารย์
ช่างมืออาชีพที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์ ช่างตามบ้านช่างอะไรทั่วไปไม่เห็นเขาใช้กัน
อืม ครับ
แต่ดูคลิปฝรั่งมีทุกบ้าน
มีทุกบ้าน มีทุกคลิปดีกว่า ถ้าจะทำโต๊ะอ่ะจะทำตู้
ใช่ ทำเฟอร์นิเจอร์ทำเฟอร์เนี่ย
อ่าทำเฟอร์
ไม้จริงเราตกลงมันตกลงมันดีหรือไม่ดี
<laughs>
มันควรซื้อไหมใช่ไหม
ใช่ใช่มันควรซื้อหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ของผมอะผมมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นเป็นรุ่นของ Domino อ่ะเดี๋ยวเราแนะนำแนะนำตัวทีละตัวก่อนนะครับ
อ่ะ อ่า
ตัวนี้เขาเรียกว่า Biscuit นะครับ เครื่องเจาะบิสกิตนะครับ
ครับ
เจาะแล้วมันจะได้ขนมปังแบบนี้ นะครับ
ก็เหมือน Biscuit นะ
เหมือน Biscuit เลยจริงๆก็เหมือนขนมปังคุกกี้แหละนะครับ
ครับ อ่า
ระยะการเจาะก็จะมีเล็กใหญ่ไปเรื่อยๆตามขนาดตัวนี้
ครับ
ใหญ่สุดรู้สึกจะประมาณสิบเซน
อืม
แต่ความลึกอะความกว้างเนี่ยก็เต็มที่แค่สองเซนเท่าเดิม
ครับ อืม
มันไม่กว้างมันจะกว้างในแนวยาว
คือมันส่วนมากมันก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ย
ใช่ครับจะเป็นแบบนี้
ใช่ไหมครับ ครับ
ในนี้มันจะเป็นเหมือนเหมือนลุงหมูครับเป็นแบนๆ
อ่า
เวลากินจะกินแผ่น
คือเหมือนเป็นใบตัดอะนะ
เป็นใบตัดแล้วจะเจาะเข้าไปอย่างนี้
ครับ
สองฝั่ง
อืม ครับ
อ่า
อย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า Domino นะครับ
ครับ Domino
ก็เอาไปเจาะมาใช้เดือยแบบนี้ครับ เป็นเดือยเป็นแท่งอย่างนี้
อันเนี้ยเหมือน Domino เลย
นะครับ Domino
ถ้าเคยเคยเล่นเกม Domino
นะครับ อย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างเงี้ยครับมันจะล่วงเป็นเส้นเส้นไปนะครับนั่นคือ Domino
สมัยก่อนนะเออ ครับ ครับ
นะครับ แต่ผมดูเหมือนไพ่นกกระจอก
<laughs> โอเค
นะที่มันเป็นจุดๆยกครับนะเรียงเรียงนะครับ
อ่า
Domino นะครับ ก็ตัวนี้
ครับ
ก็เจาะเป็นเดือยเจาะเป็นแท่งเข้าไป
ครับ อืม
ในไม้
เสียบเข้าไป
นะครับ เป็นเดือยต่อไม้
อื
นะ
ม
อ่ะทีนี้
ครับ
อันนี้เขาเรียกเครื่อง Domino
ครับ
นี่เขาเรียกเครื่อง Biscuit
ครับ
การใช้งานอ่ะ ของ Biscuit เนี่ย ปกติแล้วถ้าถามผมนะในงานหน้าที่ของมันจริงๆ คือเอาไว้ต่องานไม้ที่เป็นไม้แผ่น
ไม้อัด
ไม้แผ่นใช่ไหมอัด
ไม้แผ่นก็คือไม้อัด เอ็มดีเอฟ
ไม้อัดไม้แผ่น เอ็ม ดี เอฟ
อ่า
ไม้แปรรูปก็ได้
ไม้แปรรูปก็ได้
แต่ต้องเป็นแผ่น
แต่ต้องเป็นแผ่น คือเราไม่เอาไม้ท่อนมาทำอย่างเงี้ย
คือมันเอามันมันเอาไปต่อไม้ท่อนไม่ค่อย work ครับ เพราะด้วยเวลามันเจาะเข้าไปอ่ะมันก็ได้แค่เซนเดียว
อืม ครับ อืม
เต็มที่ก็ไม่เกินสองเซนมั้งถ้าจำไม่ผิดเออไม่เกินสองเซน
ครับผม
นะใบตัวเนี้ยมันกินมาแล้วมันไม่เกินสองเซนเนี่ย
เออ นี่ตัวรูมันแค่เนี้ย
เนี่ยมันจะโผล่มาแค่เนี้ย เต็มเนี้ย
คือมันก็จะเซาะร่องได้แค่นี้
แค่นี้มันลึกกว่านี้ไม่ได้ละ
ครับ
นะครับ ซึ่ง แต่ว่าความกว้างของมันอ่ะความกว้างด้านเนี้ยมันจะได้ไปถึงสิบเซน
ครับ
ที่ลึกสุดที่เจาะได้ลึกสุดก็คือสองเซนคูณสิบเซน
อืม ครับ สองเซนคูณสิบเซน
อ่าจุดที่ลึกสุดก็คือสองเซนและจุดที่กว้างสุดคือสิบเซน
อืม
นะแล้วก็เวลาใช้งานต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวประกอบ
ครับ
มันเอาไว้ต่อพวกงานที่เป็นแผ่น
อืม
ต่อไม้แผ่นต่อไม้ไปกล่องอะไรเงี้ยเอาไว้เข้ามันง่ายตรงนี้ว่าทาบแล้วเจาะได้เลย
ครับ
นะเหมาะงานไม้แผ่น
คือมันใช้ง่าย
ถ้าเทียบกับงานในช่างช่างอาชีพของไทยแล้วเขาจะเหมือนงานเข้าลิ้น
เข้าลิ้นอ๋อ
นะครับการต่อเข้าลิ้นงานบางใบเข้าลิ้นจะแนะนำเป็นตัวนี้นะเพื่อคุมระนาบเพื่อคุมไม้ให้เรียบนะครับมี
ครับ
เวลาเอาไม้มาต่อชนเปล่าๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่แข็งแรงใช่ไหมแล้วมีเดือยมาตัวประคองนิดนึงให้มันหนีบทั้งคู่มันก็เลยช่วยเรื่องการบิดอะไรได้ดี
อืม คือมันเป็นลิ้นแบบจุด
ใช่ครับไปลิ้นแบบจุดๆก็คือมีมีกี่ตัวก็ได้ครับเรียงต่อมาเลยแล้วก็
ๆลิ้นต่อกัน
เรียงต่อกันไป
ครับ
มีนี่มีหลายไซส์
อืม อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆจะกี่จุดก็ได้ยาวไปนะครับ
ครับ
แบบนี้
อืม อ๋อ โอเคครับ
อ่าอันนี้คือหน้าที่ของ Biscuit นะครับ
ครับ
เขาเหมาะกับงานต่อไม้แผ่น
ต่อไม้แผ่น
ตัวง่ายว่าผมจะต่อไม้แผ่น
ความแข็งแรงนี่ประมาณไหนอาจารย์
ความแข็งแรงก็
พอได้ไหม
พอได้ครับแต่สุดท้ายก็คือความทนอ่ะมันจะสู้การเข้าเดือยไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้นะเข้าเดือย
เข้าลิ้นกับเข้าเดือยไม่เหมือนกัน
อืม
เข้าลิ้นก็คือลิ้นเข้าไปนิดนึงเซนถึงสองเซน
ครับ ครับ
ด้วยความหนาที่ประมาณสัก
ลิ้น
เออเท่าลิ้นอ่ะ
อืม เข้าลิ้นอันนี้คือเข้าลิ้น
ไม่ใหญ่ นี่คือเข้าลิ้นแต่ถ้าในช่างไทยเขาไม่เข้าลิ้นเขาตีเราเตอร์
ครับ
เราเตอร์ก็ตีลิ้นตัวผู้ตัวเมียก็ลิ้นเหมือนกัน
อืม ก็เป็นลิ้นเหมือนกัน
อ่าก็คือลิ้นเขาเลยไม่ใช้ตัวนี้กันไง
ครับอืม
ก็เป็นช่างอาชีพเขาใช้เราเตอร์แล้วก็ใส่รั้วเดินเอา
อ่าอ๋อง่ายกว่า
อ่าก็เลยไม่ค่อยมีใครไม่ไม่ค่อยเห็นช่างไทยใช้เพราะช่างไทยใช้เราเตอร์แทน
ครับ ครับผมอืมเป็นลิ้น
อ่า แบบนี้ นะครับใช้เราเตอร์ใส่ดอกกงจักรใส่ดอกกัดตรงเล็กๆวิ่งเป็นลิ้นตีออกแล้วก็มาต่อเป็นตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้
ครับ อืม
ลิ้นอย่างนี้
อ่า อมกันอย่างนี้
ใช่อย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเราเราก็เจาะรูฝั่งนี้แล้วก็มาเจาะรูฝั่งนี้ก็มาต่ออย่างนี้
ครับ ครับ
อ่าเนี่ย
ก็อยู่แล้ว แล้วก็ประกบด้วยกาว
อยู่แล้ว อยู่ด้วยกาวครับ
อยู่ด้วยกาว
ตัวนี้อยู่ด้วยกาวถ้าไม่มีกาวเอาไม่อยู่นะครับ
อ่า
แต่งานส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นงานที่เน้นๆอย่างฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ชอบยิงตะปูเนาะ
อ่าใช่
ไม้เขาจะเห็นต่อเขาจะใช้กาวเดี๋ยวนี้กาวกับกาวเปล่าๆอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาอัดกาวไม้มันจะดิ้นครับ
อืม
เวลากาวมันแฟดปุ๊บมันไม้มันจะเคลื่อนที่
อ่าใช่
ทำไงให้ไม่เคลื่อนครับก็ต้องตีลิ้นหรือมีเดือยตัวนี้ประคองไว้มันก็จะไม่ไม่ดิ้น
ตัวนี้ครับ อืม เหมือนเป็นกระดูกมันอะใช่ไหม
อ่ามันเป็นกระดูกคือเสริมเสริมไม่ให้มันดิ้น เวลาเราอัด
เสริมโครงสร้างมัน
นะครับพอกาวแห้งก็จะอยู่ด้วยกาวนะครับว่าแข็งแรงแค่ไหนอยู่ที่กาว
อืม อยู่ที่กาวจริงๆกาวนี่เป็นตัวตัวหลัก
อ่า ใช่อยู่ที่กาวนะครับตัวนี้เป็นตัวช่วยเสริมให้กาวแข็งแรงขึ้น
ครับ อ๋อโอเคครับ
อ่า มาต่อที่ตัวนี้ครับ
อ่า ตัวนี้
ตัวนี้เขาเรียกเครื่อง Domino นะครับ
Domino
หลักการจะไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้กินเป็นแผ่น
ครับ ครับ
กินไปด้านขวา
ครับ
นะครับเฉือนออกมันไปเรื่อยเอาไปเรื่อยมาขวาด้านนี้แต่ตัวเนี้ยมันจะเหมือนสว่านครับ
ครับ อืม
อ่าเหมือนสว่านดูนะปลายจะยื่นออกมาเนี่ย เป็นแท่งอย่างนี้นะครับปลายมันเนี่ยดอกมันเนี่ยนะครับ
โอ้
มันจะคล้ายๆเอาสว่านมาผสมกับเราเตอร์มันหมุนไปสว่านก่อน
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บมันสายไปใส่มา
สามทิศทางเลยนะ จริงๆแล้ว
นะครับหมุนหมุนไปสว่านแล้วก็สายไปใส่มานะครับดังนั้นเวลามันเจาะมันก็จะเจาะไปเส้นตรงแล้วมันก็จะแยกซ้ายขวาไปในตัว
อืม ทะลวง คือร่องมันอ่ะเป็นเป็นทรงนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
แล้ว ทรงนี้เลยครับไปทรงนี้เลย
อืม
นะครับถ้ามีอันใหญ่อันนี้ใหญ่สุดละนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นแบบต่อเป็นน็อกดาวน์ได้นะครับสำหรับงานน็อกดาวน์นะตัวผู้ตัวเมีย
โอ้โห คือเยอะแยะมากเลยใช่ไหมแบบอุปกรณ์จะ
นะครับอุปกรณ์เสริมเป็นพลาสติก นะครับ
อ๋อ คือนอกจากจะเป็นเดือยไม้เนี่ยยังมีเดือยเหล็กอย่างเงี้ย
ครับมีเดือยเหล็กเดือยพลาสติกสำหรับถอดประกอบได้งานนอกดาว นะครับงานนอกดาวที่เนียบๆจะเป็นตัวนั้น
อืม ครับ
นะครับก็คือมันจะแข็งแรงกว่าเดือยกลมธรรมดาผมถึงมีอยู่ตัวหนึ่งเพราะว่าเวลาทำเฟอร์นิเจอร์ปกติเวลาทำเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ครับ
ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็ง
ครับ
มันยิงตะปูไม่ได้ครับ มันไม่สวยมันแตก
ไม้เนื้อแข็งอ๋อมันแตกอืม
ยิงปืนลมมันแตก
โอ้โห
จะยิงสกรูเกลียวปล่อยก็เสียดายครับคุณค่าของความเป็นไม้ ใช่ไหม
<laughs> ฮะ
อ่าดังนั้นเราก็จะใช้การเข้าเดือยแบบ Domino
อืม
ถามว่าแล้วทำไมช่างสมัยก่อนเขาไม่ได้เข้าทำเพราะอะไรเขาใช้เดือยแบบในตัว สมัยก่อนเขาใช้เราเตอร์ครับ
เดือย
ใช้เราเตอร์ตีตัวผู้ตัวเมีย
สร้างเดือยเอง
สร้างเดือยโดยการใช้เราเตอร์
โห อืม
ต้องมาตั้งค่าตั้งจิกตั้งรั้วแล้วกดกดรู
นานนะ
อ่ากดรูให้ได้แต่ละรูเสร็จแล้วปุ๊บไปตั้งตัวผู้อีก
ครับ
เพื่อให้มาเข้ากันได้พอดี
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ
Domino เนี่ย
อ่า
คุณมาตำแหน่งปุ๊บคุณทาบไปวางท่าไม้
ครับ
ทาบปุ๊บคุณทิ่มเลยจึ๊บ
ปึ๊บ
จบได้รูละ
อ่า ครับ
จะลึกเท่าไหร่ก็ตั้งได้ความลึก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ดอกมีให้เลือกหลายไซส์
ครับ
ตั้งแต่สี่มิล
สี่มิล
จนถึงสิบสี่มิล
ครับ
สี่ หก แปด สิบสิบสอง
สิบ
สิบสี่ ใหญ่สุดสิบสี่ แล้วลึก
ไปถึงนี่แบบไปถึงทำเสาบ้านเลยได้ไหมอาจารย์
จริงๆอ่ะผมว่าทำเฟอร์นิเจอร์บ้านก็ใช้ได้ครับแต่ส่วนใหญ่เราไม่ถึงกับทำเสาบ้านเสาบ้านเราเราบากไม้เสาง่ายกว่า
อืม ง่ายกว่าอ๋อ
ครับแต่ว่าถ้ามันเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยโต๊ะใหญ่ๆนะครับไม่ต้องมานั่งทำเดือยใช้
โอเค อืม อืม
Domino ไวกว่านะครับอย่างล่าสุดเนี่ยมีงานบิว
ครับ
งานบิวที่ใช้ไม้ประดู่ทั้งหลังอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะต่อไม้ครับไม้ประดู่ตีลิ้นก็เหนื่อย
อืม
Domino ทิ่มเลยครับ
ทิม
แป๊บเดียวเสร็จไม่ถึงห้านาทีแต่ถ้าเป็นเราเตอร์เนี่ยเราต้องมาตั้งค่ารั้วตั้งค่าดอก
กว่าจะเสร็จนะ
เราต้องชำนาญต้องใส่ดอกแล้วมาตั้ง
ครับ
แล้วได้ไปดูกลมๆนะ
ครับ
อ่าอยากจะได้ให้มันเป็นแบนๆอย่างนี้
ครับ
ก็ต้องเจาะสองรอบ
อ่า
แยบแยบแยบแล้วก็ลาก
เงียบเงียบ อืม
อันนี้จิ้มปุ๊บได้เลย
เสร็จเลย
อ่าไปดูรูปไข่แล้วดึงออกดูดฝุ่นให้พร้อม
เดี๋ยวฝุ่นให้พร้อมฝุ่นก็ไม่มี
นะครับ ใช่คือ คือพูดง่ายๆคือวางเงี้ย วางเงี้ยแล้วดันเข้าไปเลยดันเข้าไปตรงๆเลย
ครับ
นะครับดันดันวางปุ๊บแล้วดันเข้าไปปุ๊บ
ดันเข้าไปเลย ครับ
เนี่ยเสร็จละ
คือดีทุกอย่าง ยกเว้น
ราคา ราคามันอาจจะทำให้คนที่ไม่เคยใช้อ่ะ
<laughs> โอเค ครับ
รู้สึกว่ามันแพงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณได้มาลองใช้
อืม
ผมว่ามันคุ้มค่านะคุ้มค่ากับการตั้งเราเตอร์เวลาเราเตอร์สะบัดเราเตอร์เจาะไม่ตรงนะครับเวลาตั้งรั้วตั้งจิกอ่ะมันใช้เวลาเยอะพอใช้ Domino ปุ๊บตัดออกปกติเมื่อก่อนเนี่ยเวลาทำเก้าอี้ตัวหนึ่งเนี่ยเก้าอี้ไม้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
ใช้เวลาทำประมาณสองวัน
สองวัน
เป็นอย่างน้อย
โอ้โห
กว่าจะเตรียมไม้กว่าจะทำเดือยตัวผู้ตัวเมียกว่าจะ
ครับ อ่า
mark เดือยใช่ไหม
ครับใช่
เดือยเอียงเดือยเฉียง
ใช่
เดือยต่อกันนะครับแต่พอเป็น
ครับ
Domino ปุ๊บเราตัดคำว่าเดือยทิ้งไปเลย
อืม
ไม้ชนไม้ปุ๊บไม้ชนตรงไหนปุ๊บขีดขีด เอา Domino ทิ่มทิ่มสองฝั่งเอาเดือยไม้ใส่จึ๊บจบ
จึ๊กเสร็จ
ดังนั้นทำเก้าอี้ภายในครึ่งวัน
อืม
ทรงเดียวกัน
ถามถามนิดหนึ่งอาจารย์ก่อนจะทำ Domino เนี่ย ก่อนจะขีดเนี่ยเขาเอาไม้มาประกอบกันก่อนแล้วก็เอาแคมป์มาล็อกแล้วค่อยขีดหรือว่าทำยังไงฮะ
ก็วางมาเลยครับวางต่อชนกันนี่แหละ
อ่า
เราไม้มาท่อนหนึ่งสมมติเราจะต่อเป็นเดือยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม้มาชนนี่
ครับ
แล้วเราก็ขีดกลางไม้ของท่อนนี้กับกลางไม้ท่อนนี้ให้มีหมายเครื่องหมายแล้วเราก็มาดูเส้นตรงนี้
อ่า ครับ อ่ามีเส้นตรงนี้นะ
เส้นนี้ให้ตรงกับเส้นที่เราขีดแล้วก็ทิ่มเลยสองฝั่งอันนี้ก็เหมือนกันวิธีเดียวกันเราขีดเส้นไว้
ครับ ทิ่มเลย ครับก็ตรงกัน
คือการต่อเดือยอ่ะเราเอาไม้สองชิ้นสองชิ้นที่มันจะชนกันมาชนกันก่อน
ครับ
แล้วขีดเส้นหากัน
ครับ
มันจะได้ตรงกัน
อืม อ๋อ
แค่นั้นเองแล้วก็ใช้สองเครื่องนะทิ่มเข้าไป
ง่ายมากนะ
แล้วก็ได้เดือยออกมาแต่ได้เป็นเราเตอร์อ่ะเราต้องมาวัดระยะเดือยอยู่ระยะเท่านี้ต้องตั้งรั้วเท่านี้
ครับ ครับ
ลึกเท่านี้ต้องทิ่มไปแล้วเบรกตรงนี้
ครับ
ไม่งั้นมันเลย
คืออาจารย์เคยใช้มาทั้งสองแบบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมใช้ทั้งสองแบบซึ่งเราเตอร์เนี่ยทำได้แต่ว่ามันต้องใช้ความชำนาญต้องตั้งค่าเครื่องและอย่างที่รู้อยู่เราเตอร์เสียงมันดัง
ครับ อืม อืม
แล้วก็รอบมันจัดมากดอกมันน่ากลัวมากเลยนะเป็นดอกแล้วเวลาทำงานน่ะดอกมันจะโผล่มาเป็นดอกใช่ไหมครับ
เนาะ ครับใช่
แต่อันนี้มันไม่เห็นนะครับเห็นไหมครับ safety เขาเจ๋งมากไม่เห็นดอกเลยนะ
ครับ
แต่เห็นก็ต่อเมื่อเราทิ่ม
ทิ่มเข้าไป
อ่าถ้าเราปล่อยมือปุ๊บมันดีดกลับ
เพราะมันอยู่ข้างใน ครับ
มันมีระบบ safety ที่ค่อนข้างจะ perfect อะ
อืม
แล้วอย่างเราเตอร์อย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงฝุ่นนะ
อ่า
ควันขึ้นเลย
<laughs> กดขึ้น
อ่าแต่อันเนี้ยที่มันเนี่ยมันดูดฝุ่นในตัว
ครับแทบจะไม่มีนะ
ต่อเครื่องดูดฝุ่นได้ แทบจะไม่มีฝุ่นเลยทำงานในห้องเองได้เลย
โอ้โห
Domino เนี่ยแล้วก็ทำงานเร็ว
ในฝันเลยนะเวิร์กช็อปในห้องแอร์เนี่ย
ผมว่าถ้าทำงานเฟอร์นิเจอร์แล้วแบบอยากสบายสบายไม่ต้องมาใช้เราเตอร์ดังๆตัวนี้ได้อยู่ เสียงไม่ดังมากเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังดู
อืม ครับ
ขอใส่ไฟหน่อยได้ไหม
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเปิดเสียงพี่กีดให้ฟังก่อน
อ่า
นะฮะพอเสียบปุ๊บมันจะมีไฟกระพริบ ไฟเข้าแล้วนะครับ อ่าเสียงอย่างนี้
ก็ประมาณนี้
เสียงมันลูกหนูนะครับ อ่าเสียงมันลูกหนูใส่ใบเลื่อย นะครับแต่ว่ามีปลอกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ต่อมามาฟังเสียงของ Domino ดีกว่า
ได้ครับ
อ่ะลองเลยครับก็เราวางไปอย่างนี้ครับ
ครับ
วางอย่างนี้นะครับแล้วกดกดกดตรงนี้ไว้
ครับ
แล้วก็ดันเครื่องเข้าไป
อืม
ดันไม่ให้สุดมันก็จะสุดที่เราตั้งไว้นะครับเราตั้งไว้เท่าไหร่ ยี่สิบห้ามันก็อยู่ที่ยี่สิบห้าอ่ะอย่าลองดันดู
ยี่ห้า
อ่าครับเปิดเครื่อง ช้าๆนะครับจังหวะดันนะต้องฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับอันนี้เราไม่ต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ
อืม ครับ
นี่ได้รูละ
ได้รู้แล้ว
เห็นไหมไวไหม
ง่ายมากนะแล้วก็เอาพวกนี้ยัดเข้าไปใช่ไหมอาจารย์
อยากจะได้รู ใช่ครับอันนี้ผมผมตั้งค่าให้เป็นรูใหญ่
อ๋อ
อ่าเรามาดูรูเล็กดีกว่า
ครับ
นะครับ ก็ล็อกตรงนี้ครับ อ่าโอเค
โอเค
ดันช้าๆกว่านี้นิดนึงครับ
อ่าโอเค
อ่ะลองใหม่
ครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะทดสอบดูนะครับ
อ่า ดันช้าๆนิดนึง
กดเปิดนี่นะอาจารย์
อ่า เอาเลย อ่าโอเคแค่นั้น
อืม
อ่าได้รูแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้เดือยตัวนี้ใส่เข้าไป
ได้ดูแล้ว ครับ
แน่นเปี้ย
ค้อนตอกไหม
มาต่อครับแต่แค่นี้ก็แน่นแล้ว
โอ้โหเออจริงนะ
เห็นไหม แข็งแรงแล้วเป๊ะเลย
นี่ผมเห็นมันจะมีปีกอยู่อย่างนี้นะ
ครับเขาทำปีกไว้ให้กาวอยู่ครับถ้าเราทำเดือยเป๊ะ
อืม
มากเนี่ยการทำเดือยนะครับถ้าเราทำเดือยเป๊ะฟิตเปี้ยเนี่ยเขาจะไม่ใส่กาว อันนั้นคือเดือยแบบไม่ใส่กาว
อืม ครับ
ถ้าเดือยใส่กาวต้องมีร่องให้กาวอยู่ครับไม่งั้นมันระเบิดครับเวลาอัดใส่เข้าไปอะ
อ๋อ
กาวไม่มีที่ไปมันจะแตกออก
ครับ อืม
นะครับอันนี้เดือยแต่รู้ไหมทำไมผมใช้ตัว เอ็กซ์ แอล
ทำไมครับอ่า
มันใหญ่กว่านี้ครับแล้วมันมีตูดครับ
มันมีตัวหนักนะอาจารย์นะ
มันมีตูด เวลาเจาะเนี่ยผมไม่ใช้มือครับผมใช้สะโพกนี่ครับ
ครับ สะโพกจัน
มันช่วยให้ให้เราดันไงอันเนี้ยมันต้องเกร็งแขนเนาะ
ครับใช่
อ่าเกร็งแขนมันก็จะจะอันนี้ยากหน่อยอ่าที่ยังยากผมใช้
เก่งๆหน่อย
เอ็กซ์ แอล เพราะว่าผมว่ามันใช้ใช้ตัวนี้ดันได้แล้วก็ตัว เอ็กซ์ แอล น่ะ ดอกมันใหญ่
ดอกมันใหญ่
แล้วเจาะได้ลึกอันนี้ตัวนี้ตัวเล็กนะครับเจาะได้ลึกสุดยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบแปดมิล
ยี่สิบแปดมิลคือมันจะมีสองรุ่นนะท่านผู้ชม
แล้วก็ ครับ
ไอ้ Domino เนี่ยมันจะมีตัวปกติแล้วก็ตัว เอ็กซ์ แอล
ใช่ครับตัวเล็กนี้จะได้จะได้ดอกที่ประมาณทักสี่ หก แปด สิบ
สี่หกแปดสิบครับ
สุดสุดที่สิบ อ่าแต่ถ้าตัวใหญ่จะได้ที่แปด สิบ สิบสอง สิบสี่
ครับอืม
ดอกที่เขาให้มานะดังนั้นตัวใหญ่ก็จะเหมาะกับเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆ
ครับ
ตัวนี้เหมาะกับเฟอร์นิเจอร์เล็กๆ
อืม
อ่าแต่ตัวนี้เหมาะกับงานไม้แผ่น
อืม อันนี้ลองเจาะให้ผู้ชมดูหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
นะครับ
ร่องเป็นยังไงเนี่ยหลายคนแบบสงสัย
มองเห็นไหม
อ่าร่องมันเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมอันนี้มันเป็น Domino เก่า
อ่า
อ่ามันก็จะอย่างนี้นะครับ คือเห็นชัดนะอาจารย์นะ
เห็นไหม ฝั่งนี้เป็น Domino ฝั่งนี้เป็น Biscuit
อันเนี้ย Domino อันเนี้ย Biscuit แล้วเอาไม้อีกอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่งมาชนกัน
มาชน ใช่ ก็จะเจาะกี่อันก็ได้จะใส่กี่อันก็ได้จะใส่
ครับ อืม
กี่อันก็ได้ Biscuit ก็ใส่กี่อันก็ได้ แต่ถามว่าอย่างเงี้ย
อืม
Domino นะเหมาะกับงานเฟอร์นิเจอร์ตรงไหนมันไม้ท่อนไม้อะไรเงี้ยมันเจาะได้หมด
อ่าตรงนี้มันมีความหนานะ
ความหนาและความยาว
อืมความหนาและความยาว
แต่ตัวเนี้ยมันได้แค่ความกว้าง
บางๆครับอืม
ความลึกมันไม่ได้ละ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเอา
ใช่เลือกเอานะครับดังนั้นตอนนี้ผมถึงบอกต่อไม้แผ่น
เลือกเอา อ่า
ตอนนี้ต่อไม้ท่อนไม้แผ่นได้ไม้แผ่นก็ได้ไม้ท่อนก็ได้
ครับ อืม
นะครับ
แผ่นก็ได้ท่อนก็ได้
แล้วก็ถามว่า Domino บางคนว่าเอ้ยผมใช้เดือยกลมได้ไหม
อ่าเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าเดือยวงกลม
ครับ
เดือยกลมเนี่ยถ้าใส่ดูความแข็งแรงครับ ถามว่าไอเดือยวงกลมกับเดือยนี้อันไหนแข็งแรงกันอันนี้อยู่แล้วเพราะมันใหญ่กว่า
ใช่อันนี้เหมือนเท่ากับสามอันน่ะเนี่ยดู
ใช่ แล้วถ้าคุณเจาะรูเดียวสมมติเดือยไม้มันเป็นท่อนไม้หน้าสามเราทำไม้หน้าสามเข้าเดือยเก้าอี้
ครับ ครับ
แล้วใช้วงกลมเจาะอันเดียวปุ๊บเป็นวงกลมปุ๊บมันจะกลายเป็นจุดหมุน
อ๋อมันหมุนได้
มันหมุนได้
มันกลิ้งได้
ดังนั้นต้องใส่แบบนี้มันไม่หมุน
อ๋อ โอเค
อ่าแต่ถ้าใส่สองรูก็ได้ถ้างั้นเจาะวงกลมก็ต้องเจาะสองรูแต่การเจาะสองรูคุณต้องย้ายจิ๊กไง
อืม อ่า
อ่าเอาจิ๊กฝั่งนี้ชนปุ๊บไปขยับอีกรูนึงต้องตั้งจิ๊กใหม่เพื่อมาเจาะอีกรูนึงแต่ Domino ไม่ต้องขีดดินสอไว้
อืม ครับ ครับ
เอาภาพดินสอปุ๊บเจาะภาพดินสอปุ๊บเจาะ
คือข้อดีของมัน
ใช่มันเลยมันเลยทำให้การทำงานง่ายขึ้นและเร็วขึ้น
อื ม
บางคนมองว่ามันแพงแต่ถ้าได้ลองใช้แล้วอะรับรองว่าติดใจ
เอา ไอคนนี้ก็ติดใจมาแล้วนะครับ
ติดใจอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่ายังยังเก็บเงินไม่ถึงนะครับเพราะว่าเราจะจัดตัวท็อปนะครับ
จะจดท็อปโอ้โห
เราจะไม่จัดตัวเล็กๆนะครับเอาเอาเปาให้จบนะครับแต่ว่าที่เวิร์กช็อปมีที่เวิร์กช็อปมีให้ยืมให้ลองใช้นะครับ
นี่เน้นตัวท็อปสุดทางตลอด ครับ อ่านี่ก็คร่าวๆนะท่านผู้ชมน่าจะไขข้อสงสัยได้หลายคนแหละ
คือมันก็ใช้ได้แหละตัวนี้เหมาะสำหรับต่อไม้แผ่นไง
อ่า
อ่าใครทำไม้แผ่นทำไม้อัดก็แนะนำเป็นตัวนี้กล่องไม้ไม้ birch
ครับ อืม ครับ ครับ
อ่าเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นตัวนี้แต่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงโต๊ะเก้าอี้เตียง
ไมเบิร์ดอืม ครับ อืม
งานที่มันเป็นแบบเป็นท่อน
จบกว่านะเราเรียกว่าจบกว่า
อ่าก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งราคาก็จะจะต่างกันเยอะอยู่ใช่ตัวนี้ก็หลักหลักพันถึงหลักหมื่นนิดๆ
โหราคาก็ต่างกันหลายเท่านะ ครับ
ตัวนี้หลักหลายหมื่น
หลายหมื่น
ไปถึงครึ่งแสน
สี่หมื่นเอออะไรเงี้ย
อ่า อ่าไปถึงหลักหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ แต่คุ้มใช่ไหมครับ
เอ่อคุ้มครับ
คุ้ม
เพราะว่า
คุ้ม
ยี่ห้อเนี้ย ซื้อมาอย่างแรกก็อวดได้ละเพราะมันไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครก๊อปได้แบรนด์ไหนก๊อปไม่ได้ไอ้
อวดได้เลยเหรอ
Domino นะมีแบรนด์เดียวที่ทำได้
เออแปลกนะ
อันที่สอง ยี่ห้อ Festool
อืม
เครื่องมือไม่มีตัวไหนไหม้ครับ เพราะอะไร
เพราะเพราะมันมีอันนี้เหรอ
เวลามันร้อนจัดปุ๊บมันจะตัดลงไปครึ่งหนึ่ง
อืมมันมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ข้างในว่างั้น
เสมอ ใช่ คือระบบควบคุมที่แบบว่าพอมันร้อนจัดปุ๊บมันจะลดรอบเครื่องลงไปครึ่งเดียว
ครับอืม
ดังนั้นมันก็ไม่มีวันไหม้ไง
โอ้โห
พอมันไม่มีวันไหม้มันก็ไม่พังหรอกเราก็ต้องหยุดเครื่องใช่ไหม
ครับ
อ่าก็ต้องหยุดเครื่องให้มันเย็นแล้วก็ทำงานต่อ
คือเหมือนมันเหมือนมี safety ของมันในระดับหนึ่งให้ตัวมันเอง
ใช่ดังนั้นโอกาสที่มันจะพังอ่ะน้อยมากแล้วประกันมันตั้งสองปี
อาจารย์เคยใช้มันพังยัง
ไม่เคยพังมีแต่สายไฟขาด
มีแต่สาย
สายไฟขาดเพราะ
คือใช้จนสายไฟขาดเหรอ
สายไฟขาดเพราะเก็บไม่ดีครับมันไปโดนสายไฟอย่างเงี้ยไปพับยกไปดึงไปดึงมาอะไรเงี้ย
อ๋อจนขาดหมดนะฮะ
สายไฟขาดอ่าใช้จนขาดจนยุ่ยนะครับแต่ตัวเครื่องอ่ะไม่มีปัญหาครับ
อืม
ล่วงโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
<laughs>
เจาะเพราะว่าผมจะอยู่ในเวิร์กช็อปเนาะ
อ่าครับ
ก็จะมีหลายมือหลายคนมาใช้งานกันดังนั้นเครื่องมืออาจจะนี่หน่อย
ครับ อ่า
แต่ส่วน Biscuit เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า
ครับ
ผมทำงานเป็นไม้ท่อนเป็นหลักนะผมไม่ได้ทำเป็นไม้แผ่น
อืม
ดังนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ถ้าถ้าจะผมจะทำเป็นตีลิ้นเนี่ยผมจะเลือกไปใช้เราเตอร์มากกว่า
ครับผม อ่ะ อ๋อ
เพราะว่าผมตั้งค่าเครื่องเป็นอยู่แล้วไง
ครับ
อ่าแล้วอย่างคือ Biscuit เนี่ย
อืม
ต้องถ้าจะทำเนี่ยเราต้องหาตัวนี้มาต้องซื้ออันนี้
ต้องซื้อเพิ่มมันก็เหมือนตัว
ต้องซื้อเพิ่ม
Domino
ซึ่งซึ่งตัวเนี้ยเวลาทำเลียนแบบ
ครับ
พูดในมุมของช่างจริงๆที่ทำงานจริงๆนะ
อ่าเขาไม่ได้ซื้อนะใช่ไหม
เวลาทำเลียนแบบ เวลาของมันขาดครับเวลามันสั่งมัน
ของขาด <laughs> ของ
มันอยากได้วันนี้
เออ
ไปที่ร้านปุ๊บรอของสามวันห้าวัน
หมด เบอร์เบอร์นี้หมด
ก็มันจะกินวันนี้มันเสี้ยนแล้วอ่ะ
ครับ
เราก็ต้องได้วันนี้แล้วทีนี้มันทำเลียนแบบไม่ได้
<laughs> อืม
แต่ Domino อ่ะมันเลียนแบบได้
อ๋อคือทำทำพวกเดือยเนี่ยขึ้นมาเองเลยเลย
อ่ามันเลียนแบบได้ซอยไม้เป็นแท่งมา trimmer ลบสีด้าน
ครับ ครับ
จบแล้ว
เออใช่เป็นทรงนี้
อ่ามันก็ไปทรงแท่งไม่ต้องมีร่องก็ได้ อ่า
อ๋อโอเคโอเค
นึกภาพไหมเอาดอกตีคิ้ววิ่งสองสี่สาสี่ด้านนี่ก็เป็นร่องแล้วถ้าอยากให้เป็น
ครับ รีบจะจบจะส่งงานแล้วนะ
อ่ามันเราต้องการแค่ความหนาและความกว้าง
ครับ
ด้านข้างนะไม่สนใจดังนั้น Domino เราสามารถทำเดือยก๊อปปี้มันได้
อ๋อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล
ฉุกเฉินได้ อีกหนึ่งผมว่าทำไมผมถึงชอบใช้
หน้างานจริง
Domino มากกว่าเพราะตัวเนี้ย
ครับ
Biscuit มาหาอะไรแทนไม่ได้ไปเอาคุกกี้จริงๆเอา Biscuit จริงๆมาใส่มันก็ไม่แข็งแรง
โอเคมันเออเดี๋ยวนะ
มันก๊อปไม่ได้ไง
โอ้ทำแต่ละตัวนี่ลำบากมากเลยนะ
ผมตัดไปสี่เหลี่ยม ผมทำเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
มาใส่เอ้ามันเข้าไม่ได้เพราะมันโค้ง
ครับ
มันต้องมาเหลาโค้งนี่ออกอีก
เอาลำบากอีก
ลำบากแต่อันเนี้ยตัดมาเป็นท่อนตัดมาให้เล็กหน่อยก็ไล่แล้ว
ครับ อ๋อนี่
เพราะเอาความหนาว่า
ครับ
แล้วก็ด้านข้างตรงมุมนี่เราดอกตีทิ้งเอา
ครับ trimmer ตีปึ้ง
ใช่ทำได้ไงมันเลียนแบบได้
เข้าใจแล้วฮะอ๋อนี่ก็เป็น
ดังนั้นตัวเนี้ยจะจบกว่าเพราะบางทีเราทำงานจริงๆเราแข่งกับเวลา
ครับ ครับ
เราแข่งกับบางทีอารมณ์อะอารมณ์มันมาแล้วอะ
อืม อ่า
แต่อุปกรณ์มันขาดเดือยมันขาดมันหงุดหงิดนะครับดังนั้นถ้าเราอะไรมัน
อารมณ์มา
adapt ได้มันก็จะใช้แบบนั้น
ถ้าถ้าถามจริงๆแล้วอย่างนี้มันจะคุ้มต้นทุนช่างเฟอร์จริงเหรอครับเอาไปทำรับงานจริงได้ไหมเนี่ย
เอาจริงๆคุ้มนะถ้าใช้ประโยชน์มันเต็มที่
คุ้มเหรอครับ
แต่ส่วนมากด้วยที่ราคามันแพงและคนซื้อมาก็ไปเก็บมากกว่า
อ๋อแต่ถ้าทำงานหน้างานเป็นช่างเฟอร์จริงก็ก็
จริงๆเนี่ยโรงงานโรงงานทำประตูใหญ่ๆใช้ตัว
ต้นทุน
Domino แล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับแล้วก็พวก
ครับ
บริษัทใหญ่ๆเขาทำพวกประตูวงกบใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้ Domino
อืม Domino เกือบหมด
เกือบจะทั้งหมดแล้วแต่เราไม่เห็นเพราะมันอยู่ข้างใน
อ๋อครับผม
ในการเข้าเดือยเนี่ยเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ครับ
จะเห็นกันแต่เมื่อมันพัง
ครับอืมอืม
นะ ดังนั้นเราจะมองเห็นเห็นไม้มาชนกันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าข้างในเขาใส่เดือยอะไรไปอยู่
ครับผม
และในมุมช่างทำไงให้มันเร็วและแข็งแรง
คือก็คือมันจะประหยัดเวลาแน่แม้คุณจะแบบลงทุนไปในตอนแรก
ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าคุณแต่บางคนเขาใช้เครื่องจักรเจาะมันก็อาจจะเร็วแต่เครื่องจักรก็เป็นแสน
ครับ ครับอืม
เป็นแสนเป็นล้าน
อืม
แล้วทำมีวอลุ่ม
อืม
แต่อันเนี้ยหิ้วไปเจาะไหนก็ได้
มันคือแบบ power tool อะเนาะมันคือมัน
ครับหิ้วไปเจาะที่ไหนก็ได้ทำงานได้เหมือนอุตสาหกรรมแล้วก็ทำงาน ดี ไอ วาย ก็ได้
อ๋อในมุมโอเคครับเก็ต
อ่าคือ นะนะผมทำเฟอร์นิเจอร์ผมให้ช่างอื่นทำเฟอร์นิเจอร์ทำเก้าอี้ตัวหนึ่งอ่ะเขาใช้เวลาสองสามวันสิบตัวนะสองสามวัน
คือลดเวลาได้
ผมทำสองวันจบ
อืม
บางคอร์สผมสอนนักเรียนทำเก้าอี้สิบตัวผมใช้ Domino หมด
ครับ
ตัดไม้มาเป็นท่อนๆๆเจาะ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 ประกอบเสร็จแล้ว
อ๋อ
ไวมากคือมันลดปัญหาต้องตั้งเข้าเดือยต้องไปตั้งรั้ว
ซื้อเวลานะ ครับ
ต้องมาตั้งเราเตอร์เพื่อทิมทิมทิมเพื่อมาตีตัวผู้ตัวเมีย
อืม ครับ
ตีพลาดก็หลวมเลย
อืม
Domino ตีพลาดทำไงครับ
ครับ
อุดครับใส่เข้าไปเลยใส่เดือยไปตัดทิ้งเจาะใหม่
ครับ ครับ ลงทุนครั้งแรก
เอาถ้ามันเจาะถ้ามันเจาะผิดใช่ไหม
ฮะ
เราก็เอาเดือยมันเพราะมันพอดีรู
อ่า
เจาะรูพลาด
ครับ
เฮ้ยรูไม่ตรงเส้น
ครับ
อุดเข้าไปเลยครับกาวอุดเข้าไปเลยตัดทิ้งเจาะใหม่ครับ
อืม เออใช่มันก็กลายเป็นเนื้อเดียวกับไอ้ตัวแรกแล้วนะ
ใช่มันก็ก็มีอีกรูซึ่งถ้าเป็นเราเตอร์ไม่ได้ไง
เออ ครับ เออใช่
เจาะผิดปุ๊บเออตัวเมียไม่ได้เอาไม้อื่นมาอุดหาไม้เอามาเหลาไม้อีก
<laughs> เออนี่แบบกด restart ได้
เออมันมันอันนี้มันสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายแก้ง่ายทำงานง่ายคือบางอย่าง
อืม เออจริงนึกไม่ถึงนะอย่างเงี้ย
ซื้อเวลา
ครับ
ซื้อเออปัญแก้ปัญหาไปในตัว
ครับ
ด้วยเงินนิดนึงผมว่าคุ้มอยู่
แบบเจาะผิดรูอย่างเงี้ยนะเอาอันนี้ตอกตอกตอกแล้วก็เอาฝัดซอบ
ใช่ตัดออก
ตัดออก
มันก็เรียบเหมือนกันเป็นไม้แล้ว
กลายเป็นไม้ continue ใหม่อะ restart
อ่าแล้วก็ขีดใหม่เจาะใหม่เออก็ไม่เห็นเป็นไรมันก็เจาะได้ครับไม่เสียด้วย
เอาใหม่เออ เพราะมันไม่มีใครเห็นอยู่แล้วข้างใน
ไม่เคยเห็นแต่ถ้าเป็นเดือยเดือยเป็นเดือยเราเตอร์
อ่า
ถ้าทิ่มพลาดปุ๊บ
ครับ
มันทำแก้ยากนะ
เออ
คุณต้องไปหาไม้แท่งสี่เหลี่ยมมาแล้วครึ่งเราเตอร์เป็นวงกลมเนาะ
ครับ
ครึ่งนี้เป็นวงกลมครึ่งนี้เป็นครึ่งเป็นสี่เหลี่ยมอ่าจะใส่ยังไงต้องไปหาเหลาไม้มาท่อนนึงมาใส่ในรูนั้นก่อนแล้วตอนเจาะเข้าไปปุ๊บมันจะดีดครับ
ครับ อ่า
เราเตอร์จะไปดีดไม้ตัวนั้นออก
อืม อืม
อ่า
อ๋อ
ซึ่งมันใช้เวลาเยอะมากในการทำเราเตอร์
นี่ประสบการณ์ล้วนๆนะเนี่ยวันนี้
นะนะผมว่าตัวเนี้ยคุ้มนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยลงทุนเพราะว่าคือถ้าซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็นเนี่ยมันก็จะเหมือนไร้ค่า
ครับ จริงนะราคามันค่อนข้างสูงมันต้องลงทุนน่ะ
นะครับเครื่อง มันก็เหมือน iPhone สิบสามอ่ะ
อืม
บางคนผมว่าโอ้โห iPhone เครื่องละห้าหมื่นแพงแพง
<laughs> ครับ
บางคนเขาใช้คุ้มค่ามันก็คุ้มค่านะแต่บางคนใช้แค่โทรเข้าโทรออกมันก็ไม่คุ้มค่า
นะใช้ทำงาน ใช่ใช่จริง
แต่จริงประโยชน์มันเยอะนะ
ครับ
อ่าแต่ผมก็ยังไม่มีปัญญาซื้อเลย
จริง <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะสำหรับเครื่องตัวนี้ไว้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในวันข้างหน้านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสิโรจน์และอาจารย์เก่งช่างไม้อินดี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวฉบับหน้าจะเป็นยังไงนั้นพบกันใหม่สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ